ช่วงรถดีรถเด่นสนับสนุนโดย B-Quick เต็มที่เพื่อรถเต็มร้อยเพื่อคุณ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้นะครับพาคุณผู้ชมมาพบกับหนึ่งในผู้ประกอบการรถยนต์มือสองซึ่งต้องบอกว่าเป็นรายใหญ่นะครับเป็นระดับชั้นนำของประเทศไทยซึ่งอยู่ในงาน Fast Auto Show Thailand เป็นประจำทุกปีครับคนที่สงสัยในเรื่องของ 1. ราคารถยนต์ตอนนี้เป็นยังไง 2. ตอนนี้จะเลือกซื้อรถยนต์มือสองสักคันหนึ่งมีข้อแนะนำในการเลือกซื้อรถยนต์มือสองยังไงบ้างนะครับ 3. เวลาที่ไปมองหาราคาตามโลกออนไลน์ต่างๆเขาบอกว่ามีราคานี้อยู่เนี่ยแล้วเอาราคานั้นตั้งไว้ในใจแล้วพยายามตามหาอยู่นั่นเนี่ยหายังไงก็ไม่เจอหาเท่าไหร่ก็ไม่ได้มันเป็นเพราะอะไรนะครับท้ายที่สุดคือคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเรื่องของรถยนต์มือสองจริงๆว่าคนจะซื้อตอนนี้เป็นโอกาสทองหรือเปล่าบางคนบอกโควิดต้องต่อราคาเยอะๆไหมหรือหลังจากนี้ราคามันจะลงไปอีกหรือเปล่าเดี๋ยวมาฟังคำตอบกันครับวันนี้ผมอยู่กับเฮียโยรัชดาครับสวัสดีครับเฮียโยครับ
สวัสดีครับผม
ถามเลยนะครับ ราคาตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับตลาดรถยนต์มือสอง
คือต้องบอกว่าหลังจาก โควิด -19 นะครับที่เกิดขึ้นนะครับในประเทศไทยนะครับต้องบอกว่าราคารถยนต์มือสองค่อนข้างผันผวนนิดนึง
ครับ ครับ
นะครับหลังจากที่ช่วงโควิดเนี่ยต้องบอกว่า อยู่ในสถานการณ์ที่ตกต่ำแล้วก็ราคาเนี่ยรถยนต์ค่อนข้างดิ่งลงนะครับแต่ณปัจจุบันนี้จริงๆแล้วนะครับรถมือสองเนี่ย
ครับ
ราคากลับดีดสู่ภาวะปกติเรียบร้อยแล้ว
ราคาที่บอกว่านั้นมันเป็นทั้งภาพรวมทั้งตลาดไหมเฮียโยหรือว่ามี segment ใด segment หนึ่งเป็นพิเศษ
คือต้องบอกว่าทั้งตลาดครับจะถูกปรับลงเพราะเนื่องจากว่าต้องอย่าลืมนะครับว่าในช่วงนั้นเนี่ยทุกๆคนเนี่ยอยู่กับบ้านเขาเรียก work from home
ครับ ครับ
พอ work from home ปุ๊บทุกคนก็ไม่ได้มีความคิดที่จะซื้อรถในช่วงนั้นแหละคือช่วงที่ราคารถดีดตกต่ำที่สุด
ครับ
ต้องบอกจริงๆแล้วไม่ใช่ธุรกิจรถยนต์อย่างเดียวทุกธุรกิจทุกอุตสาหกรรมที่เกิดขึ้นในณเวลานั้นก็คือดิ่งหมด
เรียกว่ามันเป็นภาพรวมของทั้งหมดอะที่มันได้ผลกระทบไปด้วยกันหมดแต่จะใครจะมากจะน้อยก็เท่านั้นเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม
นะครับทีนี้คนบอกว่าเฮ้ยถ้าอยากเลือกซื้อรถยนต์มือสองตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีไหมสำหรับการเลือกซื้อรถยนต์มือสอง
คือจริงๆแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดนะครับในการซื้อรถนะครับต้องบอกว่าในช่วงนี้คือทุกค่ายทุก
ครับ
segment ก็ปรับฐานของราคาและโปรโมชั่นต้องบอกว่าสิ้นปีนี้คือเราทุกคนน่ะอยากจะมียอดขาย
ครับ
นะซึ่งต้องบอกว่ายอดขายที่หดหายไปตั้งแต่กลางปีภาวะโควิดทำให้เราประสบปัญหาภาพรวมของธุรกิจใน1 ปีเพราะนั้นคนที่ซื้อรถมือสองในวันนี้ก็จะเข้ามาหา
ครับ
ส่วนคนขายเนี่ยก็อยากจะให้โปรโมชั่นแบบโอ้โหมีการทั้งขอธนาคารโปรโมชั่นดีๆการรับประกันที่มันสุดยอดรวมทั้งนะทุกๆอย่างที่ทางลูกค้าอยากได้โอ้โหเราอยากขายมากเลย
ผมถามว่าบางคนถามว่า จริงไหมบางคนก็บอกว่าไม่เคยมีโปรโมชั่นเยอะอัดกันมากอย่างนี้มาก่อนเลย
สุดยอดจริงๆจริงๆมากเลยนะฮะโดยเฉพาะทางโยรัชดาเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้ปกติเราไปเดินตามร้านหรือในเว็บไซต์ที่คุณคิดว่าดูแล้วเนี่ยมันถูก
ครับ อืม
นะฮะแต่ความเป็นจริงในราคาถูกนั้นนะไม่มีการรับประกันหรือเปล่าไม่มีการดูแลรืถหรือแม้กระทั่งต้องบอกว่ารถในเว็บผมไม่อยากจะไปว่าทั้งเว็บแต่หมายความว่าต้องถามว่าคนซื้อเนี่ยมี
อ ม
skill พอไหม
อืม
ที่จะไปซื้อรถมือสองเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผู้บริโภคอยากได้นั่นคือความมั่นใจ
ครับ
สิ่งที่เราจะให้ทางผู้บริโภคได้ก็คือความมั่นใจในคุณภาพรถการรับซื้อคืน
ครับ
นะครับรวมทั้งการรับประกันหลังการขายซึ่งต้องบอกว่าจะไปซื้อเว็บไซต์ไหนก็ไม่มี
อืม
อย่างผมเนี่ยอย่างงานเนี่ยมางานที่นี่เนี่ยต้องบอกว่าใครที่ซื้อรถในงาน Fast Auto Show Thailand ของผมเนี่ยต้องบอกเลยผมรับประกันสินค้าให้2ปีเลยนะ
ครับ
โอ้ซึ่งต้องบอกว่ายาวนานมาก2 ปีรับประกันเครื่องเกียร์ทุกๆอย่าง
อืม ครับ
รวมทั้งคุณภาพรถของเราถ้ามีชนพลิกคว่ำน้ำท่วมรับซื้อคืน 100% เต็ม
ครับ
นี่เป็นคำมั่นจากโยรัชดาจริงๆครับพี่บอม
ครับ คุณผู้ชมครับเพราะนั้นคนที่สงสัยนะครับต้องบอกงี้ว่า ตามโลกออนไลน์ต่างๆนะครับอาจจะมีอยู่จริงอย่างที่เฮโยว่าแต่ว่าเรื่องของสินค้าเป็นยังไงไม่รู้เรื่องของการรับประกันเป็นยังไงไม่รู้นะครับแต่ถ้าคุณได้เจอผู้ประกอบการได้เจอคนที่เขาทำธุรกิจด้านนี้อย่างจริงจังเนี่ยบอกได้เลยว่าการรับประกันมันมีอยู่จริงนะครับท้ายที่สุดเนี่ยมันเป็นเรื่องของชื่อเสียงเรื่องของคุณภาพ
ใช่ครับ
นะครับที่มีการรับประกันอยู่แล้วเหมือนคอนเซปต์ของงานนะครับเราบอกแล้วว่าเราเลือกคนขายที่ดีที่มีคุณภาพหน้าที่ของคนขายคือเขาไปเลือกรถสวยๆรถที่ดีมาให้แล้วสุดท้ายคือราคาคนซื้อกับคนขายมาต่อรองกันในราคาที่สมเหตุสมผลนะครับท้ายที่สุดให้โยให้คำแนะนำกับคุณผู้ชมหน่อยสำหรับคนที่อยากจะเลือกซื้อรถยนต์มือสองสักคันหนึ่งหรือยังลังเลยังตัดสินใจไม่ได้ว่าเอ๊ะจะเลือกซื้อรถยนต์มือสองประเภทไหนอย่างไรดีหรือว่าติดต่อไปที่โยรัชดาได้ที่ไหนอย่างไรบ้างครับ
ครับต้องฝากอย่างนี้นะครับการซื้อรถมือสองนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยว่าคนที่ซื้อรถเนี่ยต้องบอกว่าไม่มี skill นะครับในการซื้อรถนะครับเพราะนั้นอยากให้ทุกคนนะครับก่อนซื้อรถนะครับเช็คนิดนึงนะครับคนที่ผู้ขายเนี่ยมีคุณภาพขนาดไหนเช็คได้ Google YouTube หรือต่างๆมากมายซึ่งวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่โลกที่ปิดอยู่แล้วเราสามารถเช็คได้ว่าผู้ขายคนนี้เคยมีปัญหากับลูกค้ารายไหนนะครับหรือขายรถคุณภาพอย่างไรนะครับอันนี้เช็คง่ายมากนะครับอย่างที่สองนะครับความจริงใจของผู้ขายนะครับถ้าผู้ขายมีความจริงใจในการรับประกันสินค้าต่างๆนะครับดังที่ผมได้พูดไว้นะครับกับพี่บอมนะครับต้องบอกว่าผมว่าซื้อได้เพราะว่ามีการรับประกันจริงๆเกิดขึ้นนะปี2ปี3ปีแล้วแต่ condition ซึ่งผู้ซื้อและผู้ขายก็ได้คุยกันนั่นเองนะครับยังไงก็ฝากเอาไว้จุดนี้นะครับส่วนใครนะครับที่สนใจซื้อรถมือสองนะครับแวะไปหาผมได้นะครับที่โยรัชดานะครับสาขาใหญ่ของเราอยู่ที่นิมิตใหม่นั่นเองนะครับต้องบอกว่าใหญ่แล้วก็เพียงพอแล้วก็ต้อนรับลูกค้าทุกคนนะครับเข้ามาที่ร้านนั่นเอง
ครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับหนึ่งในผู้ประกอบการรถยนต์มือสองมาตรฐานสูงครับอยู่กับงาน Fast Auto Show Thailand มาตั้งแต่เริ่มเลยนะครับเพราะนั้นชื่อเสียงรับประกันไว้อยู่แล้วนะครับจบงานไปไม่รู้จะไปเลือกซื้อรถยนต์มือสองที่ไหนบรรดาผู้ประกอบการเหล่านี้แหละครับที่จะให้คำตอบกับคุณผู้ชมได้แล้วก็อย่างที่เฮโยบอกไว้ครับรถใหม่รถสวยนะครับมีการรับประกันคุณภาพติดต่อไปที่เฮโยรัชดาได้ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่บอมครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแหมวันนี้อาจจะดูแปลกๆตาไปนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า โอ้โหสวมรอยเลย <laughs> อะ
วันนี้ต้องมาแต่ต้องบอกก่อนนะมาลองได้แต่ซื้อไม่ได้นะ
ต้องมา อือฮึ แล้วจะลองทำไมอะ
ก็ไม่รู้ <laughs> ลองให้รู้ไง
<laughs> ลองให้รู้อ้าวแล้ว
ลองให้รู้ ก็
ทำไมถึงไม่มีอ่ะ
โควต้าเขารู้สึก25คันเขาหมดแล้วอะ
โอ้โห
หมดตั้งแต่ยังไม่เห็นตัว
มันดีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
วันนี้เดี๋ยวพาไปทริปที่ไม่ไกลมาก
ไม่ไกลมาก
เพราะว่ารถไฟฟ้านี่ประทานโทษนะครับ
อือฮึ
ขนลุก
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ว่าแรงนะ
อ่า
กลัวรถติด
รถติดเหรอ
เดี๋ยวไปได้กลับไม่ได้
โอ้โหผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาล่ำลือกันนักหนาทำไมถ้าไม่งั้นถ้ามันไม่ดีจริงอ่ะมันคงไม่หมดเร็วขนาดนี้รถที่
คือเดี๋ยวต้องไปลองดูก่อน
อ่า
แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าพูดถึงระยะทำการของเขาเนี่ยมันไม่ได้ถือว่าเยอะนะ
อ่า อือฮึ
แต่ผมว่ามันขายความเป็น mini กับเทคโนโลยีของการเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเป็น EV
สุดจริง
นะเดี๋ยววันนี้เอาแค่ประมาณสัก30กิโลพอ
ๆอือฮึ
แต่เป็น30กิโลที่ผมบอกเลยว่าครบเครื่องนะ
อืม
เดี๋ยวออกจากนี่ปุ๊บเนี่ยขึ้น โทเว
เว
ดอนเมืองโทเวไปเลย
อือฮึ
แล้วก็ไปลง ตรงทางไปรังสิตนครนายกทางไป
อ่าฮะอ๋อ
นครนายกงุ้นเราจะไปคลอง 5ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าดัง
ของห้า อื้อหือของห้านี่ก็รถติดอยู่นะ
เขาเรียกว่า ลุงจุน
ลุงจุนนะ
แล้วก็เผื่อรถติดเพราะคุณขึ้นโทเวนี่ทางโล่งสะดวกปึ๊บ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 ใช้โหมดไปเลย
อ่า น่า นั่นไง
mid green green plus ไม่เอานะเพราะแอร์มันตัดร้อน ร้อนแล้วรถยังไม่ได้ติดฟิล์ม
อ๋ออืม
แล้วก็สปอร์ตต้องมีเดี๋ยวขากลับซัดยาวๆอาจจะใส่สปอร์ต
อ่า นะ
ล้วนๆมาเลยขอดูขาไปว่าไฟพอก่อนก็
เนี่ย
ครบขับครบทุกอรรถรสเลยก็เดี๋ยวไปทั้ง Mini Cooper SE คันนี้นะครับแล้วก็เจ้า Isuzu D-Max V-Cross ครับ เป็นไง
อื้อหือ
รถไฟฟ้า work ไหม
ไม่ตอนแรกคิดว่า อัน mini ทำรถไฟฟ้ามันจะคือลองนั่งมาเนี่ยเออ แทบจะไม่แตกต่างจาก mini ที่ยังอะไรเขาบอกว่าเป็น feel go-kart หรืออะไรเงี้ย feeling เออแต่ว่าที่มันขาดอรรถรสของไปก็คือเสียง
เสียง คือรถไฟฟ้ามันเป็นอย่างนี้รถไฟฟ้าเนี่ยอัตราเร่งมันดี
โอ้โห
แรงบิดมันดี
มากมาก
แต่ว่าสิ่งที่มันไม่ได้เลยคือ feeling ของเสียงของเครื่องยนต์อ่ะมันไม่มีมันหาย
อืมมันไม่มีมันไม่มี สิ่งสิ่งเร้าเออ
อีกอย่างคือที่คุยเมื่อกี้เรื่องระยะทางอ่ะอันนี้น่าเป็นห่วงคือถ้าชาร์จไฟแล้วบอกว่าวิ่งได้200โลอย่างเงี้ย
อืม อืม
ตีไว้คร่าวๆว่า150โลพอ
150 โล
150โลปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องหาว่าจะขับไปไหนใช่ป่ะจากตรงที่เรามาเมื่อกี้แถวลาดพร้าวมาจนถึงคลอง 5เนี่ย
ลาดพร้าวนี้นะ
ก็ประมาณสัก
ยี่สิบ
20 โล
ยี่สิบ บวกลบประมาณเนี้ยอืม
20 โลเนี่ยแบตเตอรี่จาก100อ่ะมันเหลือ89นะ
ก็ถือว่าลงเยอะ
แต่เงื่อนไขต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าเงื่อนไขในการลงเยอะคือเราใช้หลายโหมดนะครับ
ปรับเปลี่ยน
โหมดสปอร์ตก็ใช้
อืม
จังหวะกดคันเร่ง shoot อยู่บนทางด่วนก็ใช้
อืมพอใช้
เพราะฉะนั้นความเร็ว top speed ที่เคลมไว้150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย มันถึงอ่ะยังไงมันถึงแน่
ว่าแป๊บเดียวด้วยแหละ
แต่ว่าถ้าแช่150แช่อยู่เรื่อยๆแบบเนี้ย
อืม
ปริมาณแบตเตอรี่มันจะลงอย่างนี้เลยนะ
ลงเห็นเห็นวบเลยนะ
ใช่เพราะว่าไฟในแบตเตอรี่มันถูกจ่ายอัดเข้าไปตลอด เพราะฉะนั้นต้องคำนวณระยะทางกลับด้วย
อืม
ว่ามันพอหรือเปล่า นะเหตุผลวันนี้ทางทีมงานก็เลยบอกว่าเอาว่า ขับรถจากตรงลาดพร้าวอ่ะมากินก๋วยเตี๋ยวเรือที่คลองห้านี่แล้วกัน
อ่า อ่า
เพราะว่าเราคำนวณแล้วว่าระยะทางไปกลับรวมถึงเดี๋ยวเราจะแวะร้านกาแฟเนี่ย
อ่า
เอาว่าเต็มที่ไม่เกิน60โล
อ่าฮะ
เพราะถ้าไม่เกิน60โลนี่ถือว่าระยะปลอดภัยต่อให้ชูดเยอะๆยังไงก็แล้วแต่กดคันเร่งหนักๆยังไงก็ได้
ก็เหลือ
มันไปไม่ถึงความจุแบตเตอรี่มันไม่หมดแน่นอน
อืม
เพราะนั้นก็เดี๋ยวลองดูนะครับขากลับคุณขับไหม
ก็ นั่งนั่งก็สนุกนะ
อ้าวได้เอางั้นเดี๋ยวขากลับผมใส่โหมดสปอร์ตอย่างเดียวเลยไหม
เออลองดูว่ามันเป็นยังไง
ใส่โหมดสปอร์ตอย่างเดียวว่าไม่ต้องห่วงรถทีมงานแล้วเขาไม่ได้เก็บภาพเราแล้ว
อ่า
เดี๋ยวพ้นตรงรังสิต ตรงเส้นนครนายกเนี่ยพอพ้นรถติดพอขึ้นโทเวย์ได้เดี๋ยวลองดูว่าจังหวะ
อืม
shoot top speed เป็นไงแล้วช่วงอัตราเร่งช่วงกลาง8
อ่า
70 80เร่งแซงไปถึง120อย่างเงี้ย
เออเออ
เป็นยังไงแล้วก็ ไปจบที่ตู้ชาร์จหน้าออฟฟิศ
อืม
เมื่อเช้าเราออกมาจากตรงตู้ชาร์จใช่ไหม
อ่าฮะ
เดี๋ยวกลับไปเราไปเสียบชาร์จที่ตู้ชาร์จหน้าออฟฟิศดูอีกทีหนึ่ง
อืม
แต่ต้องบอกก่อนว่าตู้ชาร์จอ่ะเมื่อเช้าถ้าสังเกตดีๆนะครับตอนเราออกมาเนี่ย ตู้ชาร์จของหัวชาร์จเนี่ยรถไฟฟ้าตอนนี้มันมี2หัว
โอ้
ก็คือ Type 1 กับ Type 2 ไอ้
อ่าฮะ
Type 2 เนี่ยรถใช้เยอะ
อืม
Type 1 เนี่ยเขาก็กำลังปรับกันอยู่ แต่ตู้ชาร์จที่ผมใช้เนี่ยเป็นตู้ชาร์จของรถไฟฟ้า MG
อืม
คือในหัวชาร์จของ MG เนี่ยมันใช้ได้กับรถยุโรป
อ๋ออ่าฮะ
ของ MG เนี่ยใช้ได้กับ Porsche ก็ใช้ได้
อืม
Benz BM ก็ใช้ได้
เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นว่าหัวนี้ต้องใช้กับแบรนด์นี้เท่านั้น
ไม่ใช่
อืม
ชนิดของรถที่ใช้
อืม
แต่ยังไงก็ตามสอบถามกับทางผู้ผลิตก่อน
อืม
ว่ากำลังไฟมันเท่าไหร่คือถ้าไม่งั้นชาร์จไปปุ๊บแต่โดยส่วนใหญ่ตู้ชาร์จไฟของรถไฟฟ้าเนี่ย
อืม
มันจะ protect ตัวมันคือถ้ากำลังไฟเกินหรือว่าขนาดมันไม่ได้เนี่ย
อืม อืม
มันจะไม่ชาร์จให้มันจะตัดขั้นตอนของมันเอง
อืม
ถ้าติดตั้งอย่างถูกต้องนะ
อ๋อ
คือไอ้ที่เป็นข่าวว่าชาร์จแล้วไฟไหม้เนี่ย
อ่า
คือไปเสียบปลั๊กตัดต่อสายไฟตามบ้านชาร์จกันเองนะ
เอง
อันนี้คือติดเป็นตู้เป็น
อืม
wall box เรียบร้อยนะครับชัดเจนเพราะนั้นเดี๋ยวเรากลับไปแล้วเราลองเสียบชาร์จดูอีกทีหนึ่งว่าจริงๆแล้วใช้ไฟไปทั้งหมดเท่าไหร่แต่ถ้าใช้ไม่เยอะ
อืม
ก็ไม่จำเป็นต้องชาร์จทุกครั้งที่จอดรถ
บางคนแบบไม่ได้ไงต้องมาถึงปั๊บต้องชาร์จไว้ก่อนอัดให้เต็มไว้ก่อนเดี๋ยวหมด
เพราะนั้นณตอนนี้มาครึ่งทางเนี่ย
อืม
สิ่งที่ต้องระวังเลยคือ mini ไฟฟ้าคันนี้ เข้าเกียร์แล้วรถไม่ไหลต้องแตะคันเร่ง
ไม่เหมือนรถยนต์ทั่วไปอ่า
ไม่เหมือนรถยนต์ คือแตะเบรกถ้าปล่อยเบรกแล้วรถไหลแต่ mini คันนี้ถ้าไม่แตะคันเร่งรถไม่ไป
อ่า
อย่างที่สองถอนเท้าออกจากคันเร่ง รถดึงแบบดึงหัวทิ่มนะ
ถ้าคนไม่นี่นะผมว่ามีอาการมึนอะเพราะรถมันจะแบบอย่างเงี้ย
ถูก คือดึงกระชากเลยเพราะฉะนั้นเวลาคุณจะปล่อยเท้าออกจากคันเร่งก็ต้องค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยออกแบบนี้นะครับแล้วรถมันจะค่อยๆชะลอ
อืม อืม
ยกเว้นว่าต้องการหยุดกระทันหันก็เหยียบเบรกลงไปเท่านั้นเองเนาะงั้นเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวให้เต็มที่ก่อน
อืม
แล้วก็ไปจบกันที่จุดชาร์จไฟที่เราออกมาเมื่อเช้าครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
สนับสนุนโดย นิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์สนับสนุนโดย PTT Ultra Frost Diesel Premium จาก PTT Station
อืมไม่คิดว่า
สรุป ตัวเลขก่อน ตอนแรกอยากจะ
อืม
challenge นะ แต่ผมว่ามันไม่ดีสำหรับโจ๊ก
อืม
มันต้องให้คนที่พร้อมจะแบบว่าใช้หมดอย่างผม
<laughs>
ได้ใช้คือคุณผู้ชมก็จะได้รู้ไง
อ๋อเออถ้าใช้เต็มเต็มมือมันเป็นยังไงเออ
นี่ขอโทษนะครับ อย่างแรกที่ แอบบอกว่าลอง
เออ
เขาเคลมไว้ top speed 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เฮ้ยเราหวดมาไม่ร้อนเลยนะ
มันไม่มีเครื่อง
อ๋อไม่มีเครื่องเหรอเห็นมีสกูไว้ทำไมเนี่ย
ไม่ตามแบบ mini เขา
ต่อทำแบบโอเค
เคลมไว้ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่า จุ่มจุ่ม
<laughs> จมเหรอ
จุ่มสุดๆเลยเนี่ย
เออ
มันขึ้น 155 ที่หน้าปัด
อืม นะ
นะครับแต่ว่าช่วงขึ้นเนี่ยขึ้นไวเพราะว่า
โอ้ไว
อัตราเร่ง0ถึง100มัน 7.3 วิโดยประมาณเท่านั้นเอง
เอาเออถ้าไม่ดูหน้าจอนะบอกเลยคุณจะไม่รู้เด็ดขาดว่ามันวิ่งได้ถึง อืม
อย่างที่สองก็คือว่าเราสรุปก่อนว่าขาไปเนี่ยใช้แบบโหมดแบบมีสปอร์ตนิดนึง
อืม
ส่วนใหญ่เป็น mid
ยึดใจ
มี green นิดหน่อย
อืม
นะครับแล้วก็ใช้ความเร็วไปเรื่อยๆ จังหวะเร่งแซงมีบ้าง วิ่งประมาณ27กิโลเนี่ย
อืม
แบตเตอรี่จาก 100%
อ่าฮะ
เหลือ 87%
ก็
ก็ตีไปว่าใช้ประมาณ 13%
13%
ใช่ไหมแต่ขากลับ
ขากลับนี่
ตอนอยู่ในคลองนี่ก็แบบจึ๊กจักจึ๊กจักแต่ออกจากร้านนี่ผมใส่สปอร์ตมาเลยนะ
โอ้โห
แดงแจ๋มาเลย ใส่สปอร์ตมาเลย
<laughs>
จังหวะช่วงไหนว่างนี่ชูดชูดชูด
เนี่ยชูดชูด คือ
อยู่บนโทเวนี่ชูดจุ่มจุ่มแช่แช่จุ่มจุ่มแช่แช่ถอนถอนอยู่อย่างเงี้ย
อ่า
มาจนถึงนี่ระยะทางขากลับประมาณ 28.1 กิโลเมตร
อ่า
ก็ แบตเตอรี่
เหลืออยู่
63 จาก 87 ก็ลงมาต้องบอกว่า 24%
เหมือน สิบ ก็
ขาไป 13 ขากลับ 24 ก็
โอ้แต่ถ้า
ประมาณเท่านึงอ่ะเพราะมันวิ่งสปอร์ตตลอด
เออถ้าวิ่งสนุกขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มนะอืม
ส่วน ระยะคำนวณเนี่ยตอน 100% ขาไปเนี่ยมันได้ประมาณ
อืม
150 กว่ากิโลเมตร
อ่า
ตอนนี้แบตเตอรี่ 63% เนี่ยหน้าจอมันขึ้นว่าวิ่งได้อีก
ครับ
97 กิโลเมตร
อืมโหนี่ไปกินก๋วยเตี๋ยวอีกรอบมึงได้เลยเนี่ย
ผมไม่ไปนะ
<laughs> เหรอ พอพอพอแล้วเหรอ
จังหวะนี้
อ๋อจังหวะนี้
รถติดแล้ว
อาจจะ
อาจจะลุ้น
กลับไม่ได้
อาจจะต้อง Green Plus นะอาจจะต้อง
<laughs> อาจจะ
Green Plus
เออ
นะ
อื้อหือ
ก็ถือว่าข้อดีก่อน
นะ ข้อดีอ่ะ
ข้อดีได้คืออัตราเร่งนะ
โอ้โหนี่หลังติดเบาะจริง
อย่างที่สองที่ได้คือว่า มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแหละ
ๆมาก
คือไปจอดติดอยู่ที่ไหน ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ไม่มีกลิ่นไอเสีย
ๆไม่มี ใช่
ใช่ไหม อย่างที่สามถ้าเป็นข้อดีของมันอย่างที่สามที่เราได้เนี่ยผมมองว่า
อืม
ดีไซน์ แต่ดีไซน์จริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ต่างจาก mini ปกติเพราะพวกคนขับ mini ส่วนใหญ่เขาก็จะแบบ
ก็จะจอดตกแต่งอยู่แล้วอืมฮึ
ตกแต่งอยู่แล้วแต่นี่ก็จะมีเนี่ยสัญลักษณ์ข้างๆพวกนี้ให้รู้
ลายลายแม็ก
ลายแม็กล้ออะไรพวกนี้ให้รู้หน่อยว่าเป็น
อ่าประมาณนี้ อืมฮึ
mini ที่เป็นไฟฟ้า
อืม
นะแต่ที่ผมไม่ชอบอย่างแรกผมไม่ชอบเสียง
อืมฮึ อืมฮึ มันไม่มี
มันไม่แบบมีอาการอะ
อืม
แล้วมันแบบมันไม่วีดไม่วืดเลยอะ
นิ่งๆมามันไม่อะไรเลย
คือมันนิ่งๆคือเขาทำมาดีอะ
นิ่งๆอ่าฮะ
อย่างที่สองเลยถ้าผมไม่ชอบเนี่ยผมไม่ชอบในเรื่องของ จังหวะคุณกดคันเร่งแรงๆพวงมาลัยมันดึง
อืม เออที่ผมสังเกตอาการเราตอนออกตัวเนี่ยชูดแบบอื้อ
เห็นไหม คือถ้ากดสุดแรงๆเนี่ยพวงมาลัยมันดึงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่เคยขับพวกโดยเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้านะที่มันมี torque จากมอเตอร์เยอะเนี่ยต้องระวัง
พวงมาลัยมัน อืม คุณจะรู้เลยว่าเออรถ ที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยแรงบิดมันเยอะมากอืมฮึ
อย่างที่สามเลยคือระยะทำการมันจำกัด
น้อยไปหน่อย
คือตามสเปคเขาบอกว่าประมาณ 200 กิโลเมตรอ่ะเอาอย่างเงี้ยกันแต่พอชาร์จเข้าจริงๆมันก็อยู่ประมาณ150กว่าๆ
200 แต่ เอาจริงมัน ไม่ถึง อืมนะ
มันก็น้อยไปนิดนึง
แต่ถ้าใครอยากประหยัดค่าน้ำมันเครื่องนะตัดสองอันนี้ไปก็ ประหยัดไปปีละ20,000ถึง30,000ก็โอเคนะ
แต่หลักๆอะผมว่าคนที่ชอบจริงอะคือน่าจะชอบเพราะว่ามันเป็น mini
ความเป็น
มันชอบเป็น
mini
mini แล้วมันเป็นไฟฟ้าคือแบบเท่อะเท่เออไว้ใช้
เท่ และที่สำคัญมันมีแค่25คันในประเทศ
ถูกพอยคือเอาไว้แค่นั้นเองนะ บริษัท Mitsubishi Motors ประเทศไทยจำกัดเตรียมความพร้อมก่อนเปิดตัว Mitsubishi Outlander Plug-in Hybrid ในประเทศไทย จัดงานแถลงวิสัยทัศน์และทิศทางใหม่ของ Mitsubishi Motors ประเทศไทย ก้าวข้ามสร้างตำนานใหม่ไม่สิ้นสุด ด้วยรถ PHEV ซึ่งเป็นผลจากการผสมผสานกันของรถยนต์ระดับตำนานของ Mitsubishi Motors ซึ่งได้ถูกคิดค้นและพิสูจน์แล้วในหลายประเทศทั่วโลก เป็นการตอบโจทย์ให้กับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นด้านความทนทาน สมรรถนะระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ดีที่สุด อีกทั้ง PHEV ยังสามารถใช้พลังงานจากไฟฟ้าและน้ำมัน ช่วยคลายข้อกังวลในเรื่องของระยะทางการขับขี่ได้อีกด้วย ภายในงานยังมีการเปิดตัว Dendo Drive House ที่จัดตั้งขึ้นที่สถาบันการศึกษาและฝึกอบรมจังหวัดปทุมธานี เพื่อเป็นการจัดแสดงระบบนิเวศพลังงานไฟฟ้าแห่งอนาคต ที่จะแสดงให้เห็นว่ารถยนต์สามารถเป็นส่วนหนึ่งของการผลิตกระแสไฟฟ้าสำหรับที่พักอาศัยได้อย่างไร Mercedes-Benz เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ 2 รุ่นประกอบในประเทศ The New Mercedes-Benz GLA 200 AMG Dynamic รถยนต์ Compact SUV Generation ที่ 2 ปรับปรุงพื้นที่ห้องโดยสารให้มีความกว้างขวาง พร้อมระบบความปลอดภัยที่มากขึ้น มาพร้อมกับ Mercedes-Benz A-Class ใหม่ ยนตรกรรมขนาด Compact ที่มีราคาเริ่มต้นเพียง 1,990,000 บาท ถือว่าเป็นทางเลือกใหม่สำหรับผู้ที่กำลังมองหารถยนต์ในกลุ่ม Luxury ที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานในยุคปัจจุบันครับ โดยทั้ง 2 รุ่นใช้เครื่องยนต์ขนาด 1,332 ซีซี 163 แรงม้า แรงบิด 250 นิวตันเมตรที่ 1,620 รอบถึง 4,000 รอบต่อนาที และมีไฮไลท์อย่าง Mercedes Me Connect ที่สามารถเชื่อมต่อระหว่างลูกค้ากับผู้จำหน่าย โดยทำงานร่วมกับระบบ Mercedes-Benz User Experience ที่ช่วยมอบความสะดวกสบาย และมีความปลอดภัยที่มากขึ้นสำหรับผู้ขับขี่ โดย Mercedes-Benz GLA 200 AMG Dynamic มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,399,000 บาท และ Mercedes A-Class มีวางจำหน่าย 2 รุ่น โดยรุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ 1,990,000 บาทครับ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดพร้อมด้วยกลุ่มพันธมิตรภาคเอกชน ร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์การกีฬาแห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ และคณะกรรมการโอลิมปิกสากล ร่วมจัดกิจกรรมภายใต้โครงการ Road to Tokyo 2020 รวมใจสู่ชัยชนะ เพื่อสนับสนุนการถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก และพาราลิมปิกปี 2020 จากกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น นอกจากนี้โตโยต้าและผู้จำหน่ายโตโยต้าอีก 155 แห่งทั่วประเทศไทยยังร่วมมือกันสนับสนุนกิจกรรม วิ่งธงชาติไทย รวมใจสู่ชัยชนะ Road to Tokyo 2020 เพื่อสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยในการแข่งขัน โดยขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวนักกีฬาไทย ที่จะก้าวสู่การเป็นฮีโร่ในโอลิมปิกและพาราลิมปิก ซึ่งจะนำความภาคภูมิใจและความสุขกลับคืนสู่ประเทศไทยครับ Triumph Motorcycle เปิดตัว Triumph Trident 660 รถจักรยานยนต์แบบ roadster ขนาดกลาง ชูจุดเด่นเครื่องยนต์ 3 สูบ 660 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 81 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 64 นิวตันเมตร มาพร้อมโหมดการขับขี่ 2 แบบ Road และ Rain ถังน้ำมันความจุ 14 ลิตร น้ำหนักแฮนด์ที่เบา เบาะนั่งต่ำ กว้าง โครงรถใหม่สะดวกต่อการขับขี่ในชีวิตประจำวัน ล้ออลูมิเนียมขนาด 17 นิ้ว มีน้ำหนักเพียง 189 กิโลกรัม รูปลักษณ์เน้นการออกแบบที่เรียบง่าย มินิมอล DNA ของ Triumph มาพร้อมกับเทคโนโลยีระดับชั้นนำ หน้าจอ TFT แบบสี จอ LCD ระบบนำทาง และสามารถเล่นเพลงผ่านบลูทูธได้ง่ายดาย กับราคาเริ่มต้น 39,000 บาทครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ